สวัสดีครับ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดี ท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวย เจอกับเสี่ยยะทั้งทีมื้อนี้เอามอเตอร์ไซค์มาสักมาขายไม่ได้ขายมือสองนะมื้อนี้สิขายมือหนึ่งให้ครับพี่น้องนะหลากหลายครับมีทุกยี่ห้อเออมีทุกเขาเรียกว่าทุกรุ่นในแบรนด์ของ Honda นะครับ เริ่มจากพวกอย่างนี้อันนี้เอิญบ่ถูกหรอกครับ CT อันนี้อย่างวะ CT อันนี้ Forza อันนี้125 CT สกูปปี้ครับสกูปปี้ไอ จิราโน่นะจิราโน่นี่โตไม่เป็นว่าจิราโน่มาใหม่นี่ สกูปปี้เว็บกระหลายครับเว็บนาหลาย มีทั้ง125นะ125 110พี่น้อง111 112มาท่านมีเด้อมีแต่125 125 110เลือกเอาอยากได้สีหยังเลือกเอาโลดสกูปปี้ครับ วิบาก ผู้ใดอยากลำบากก็เอาไปพี่น้อง โอ้ย หลากหลายรถข่อยหลายครับนะกายเข้ามาโน่นเดี๋ยวไปดูข้างหลัง จัดโปรฟรีดาวน์ได้เลย ส่งทั่วไทยครับ บริการเฮ็ดสัญญาหอดบ้านฟรีส่งรถหอดบ้านฟรีผู้ใดอยู่ในละแวกสระแก้ว ในละแวกสระแก้วกายไปกายมาครับ มากินได้มาม่าปลากระป๋องกินฟรีครับไม่ได้เก็บตังค์น้ำจากบาท มานั่งตากแอร์ชาร์จไฟเสร็จแล้วก็กลับบ้านก็ได้ครับบ่ซื้อบ่เป็นหยังว่าแต่เขามาเยี่ยมมาชมครับนะ เดี๋ยวมาดูส่วนของข้างหลังต่อนี่ลูกค้ากับเขามามีไฟแนนซ์นั่งรอเส้นอยู่เก้าอี้ นี่นะ ลีดลีด ไปจองมองอื่นมองพี่บ่ได้รถมามองพี่ครับบ่ได้คือกัน <laughs> รอรอรอรถครับลีดนี่ขายดีมาก รอ2 เดือนกว่าพี่น้อง PCX สีเทา Ferrari ลีดโอ้โห อันนี้อะไร Forza นะ PCX PCX เวฟ100เวฟ10เวฟ125มากมายก่ายกองซุปเปอร์คงซุปเปอร์ครับสกูปปี้โอ้ย พี่น้องเลือกเอาโลด พี่น้องอยากได้จังไหนอยากได้อหยังข่อยมีเป็นโกดัง อันนี้คือโกดังแรก โกดังแรก โกดังที่สองอยู่ของไหนอีก มีศูนย์บริการรองรับชัดเจนครับผม ส่งทั่วไทย อันนี้กำลังสิไปส่งทางเชียงรายลีดมาแล้ว เอาไปส่งให้พี่น้องทางเชียงราย ผู้ใดหารถมอเตอร์ไซค์มือสอง ยี่ห้อ Honda นะครับ ทุกรุ่น มีหมดนะ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ มือสองเสี่ยยะก็มีบอกกลับไปบอกกลับมากูขายมือสองหลายกูเลยลืมนะ มือหนึ่งมีมือสองมี พี่น้องอยากได้แบบไหนทักเข้ามาให้ชัดเจน เดี๋ยวเสี่ยยะหาให้ฟรีดาวน์ฟรีจองส่งฮอดหน้าบ้าน บริการเฮ็ดสัญญาฮอดบ้านส่งรถฟรีฮอดบ้านสำหรับมือหนึ่งนะครับสำหรับมือหนึ่งติดแบ็คลิสต์ยืดหยุ่นได้ทักเข้ามาคุยกันนะสำหรับมือนี้ไปก่อนออกรถ0 บาท บัตรใบเดียวส่งถึงหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้พิมพ์คำว่าแก้วแก้วแก้วมาท่านได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ แก้ว